สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่ UK และวันนี้ก็มาถึงค่ะดิฉันกับสามีต้องแยกทางกันค่ะ มาดูว่าเราแยกทางกันยังไง คือมันมีอาหารที่ต้องเคลียร์กันเพื่อนๆดิฉันก็เลยนะเมนูก็เลยต้องแยกทางกันค่ะวันนี้ แล้วดิฉันก็ต้มเพื่อนๆมาดูว่ามันคืออะไร เส้นมันไม่เป็นเส้นแล้วค่ะ มันคือ มันไม่เหลือแล้วค่ะ มันเป็นแป้งเปียกเลยค่ะเพื่อนๆดูดิก๋วยเตี๋ยวยวนมันจะต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะเพื่อนๆดาก็ไม่เข้าใจเนี่ยนะ มันเละไปหมดเลยอ่ะ มันเหมือนแป้งเปียกอะนะว่าแล้วก็ไป ได้อยู่ค่ะ แต่ว่า คงไม่กินอีกแล้ว อาจจะเป็นว่าที่ดาต้มไม่เป็น ใครต้มเป็นยังไงก็มาแก้ข่าวให้ดาด้วยนะคะ เพราะว่าดาต้มไม่เป็นเนาะดาไม่เคยต้มนะมันเป็นแป้งเปียก มันเป็นแป้งเปียกเส้นนะมันเละหมดเลยค่ะเพื่อนๆใครรู้ตอบที <laughs> ว่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวยวนมันเป็นแบบนี้เหรอ วันนี้กินแยกกันค่ะสามีให้กิน พร้อมเสิร์ฟค่ะ คาโบนาร่าคาโบนาร่าพร้อมเสิร์ฟวันนี้ดิฉันกับสามีแยกกันค่ะ แยกทางกันค่ะ สามีไปคาโบนาร่าดิฉันจะไปของดิฉันค่ะ
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Okay, you welcome. <laughs>